ผมจะมารีวิวซุยริวไม่ได้จะมาสู้บอส มาทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวซุยริวนะพร้อมกับ
พวกเขาบรรทุกอะไรครับ
จับปูไปฆาตกรรมนะ ใช้ท่าสามกันเลย
AED
นี
อุปก่รณ์ช่วยนิ้วกล่อง
โอ้โห ปูอะไรเนี่ย
ระเบิดมีกล่อง
เราชอบเรียกว่าอุปกรณ์
เอ้ย
ระเบิดมันให้ความรู้สึกในแง่ลบ
มังกร
อุปกรณ์ที่มีการติดตั้งกลไกกันขโมย ซึ่งมันจะทำงานเมื่อกล่องถูกเปิดขึ้น
วันนี้ผมจะมารีวิวซุยริวนะ แต่ผมดันมาเจอบอสปูอะไรก็ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
ผมมาไม่ทันอัปเดตทุกคนผมเลยไม่
ทีท่าไม่ดีแล้ว ปิดมันเดี๋ยวนี้
ค่อยรู้เรื่อง
มันจะเป็นการเปิดฉากสงครามเลยถ้าตกอยู่ในมือของศัตรู เราต้องการให้คุณแทรกซึมค้นหาอุปกรณ์
โอ้ย้ายไปจุดนู้นละ
และติดต่อเราเพื่อเอารหัสปลดฉนวน
มันไม่ง่ายหรอกครับ มันต้องใช้เวลาวางแผน ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนไม่รู้ใครบ้าง
ใช้เผาไหม้เลย
เรารู้ที่ไหนบริกแมนชั่น
ทุกคนผมอยากรู้อ่ะว่าถ้าแบบเราฆ่าปูได้มันจะได้อะไรอ่ะ
เรารู้ว่าใครบ้าง
ไปเราไปฆ่าปูกัน
เริ่มสนใจแล้วใช่ไหม
ปูนา พวกเราไปฆ่าปูนากัน
ผมพยายามโทษเรียนตลอดการทำงาน แต่เขาไม่เคยออกจากบริกแมนชั่นมีจุดตรวจทุกที่
นั่นแหละ
คุณรู้จักเส้นทางแถวนั้นดีใช้เวลา
แล้วมันใช้ท่าหนึ่งได้ไหมมาดูกัน
คุณไม่มีคนนำทาง คนนั้น
เราเตรียมให้แล้ว ดีโน่ดูปรีคนฝรั่งเศสแถวแคริบเบียนใช้ชีวิตตอนโตส่วนใหญ่ที่บริกแมนชั่น
มันใช้ท่าหนึ่งไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมขอ
รู้จักที่นั่นทะลุปรุโปร่ง
แผนเก่งสุดที่พวกคุณคิดได้คือส่งไปเสี่ยงตาย
ตัดไปตอน ฆ่าปูเสร็จเลยแล้วกันนะ ทุกคนผมพูดจริงนะนี่คือครั้งแรกที่ผมเห็น
ไปไม่ได้คุณเพชร
The Strongest Battleground มีบอสนะ
ไม่
บอสใกล้ตายแล้วทุกคนช่วยสู้เร็ว ตายแล้ว แล้วมันมีอะไรเหรอไม่มีอะไรแค่เอาไว้ฆ่า โอเคนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวซุยริวนะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่สามารถเข้าเซิร์ฟวีได้นะ ผมเลยต้องมารีวิวเซิร์ฟส่วนรวมนะก็คือ นี่นะ ถ้าต่อยก็ใช้บาทากับมือนะ ท่าที่หนึ่งก็อ้าวโอ้ย ยังไม่ได้ดูอะไรเลย
ให้ช่วยไหม เพื่ออะไร
ไอ้ไม่โดนมังกรกัดตาย
เขาติดแงกอยู่ดี ไม่นานแล้ว
เอ้ยยังไม่ตายนี่หว่า ท่าหนึ่งก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมข้ามไปท่าสามเลยกันท่าสามก็คือทุ่มลงมานะส่วนท่าสี่ก็คือจับทุ่มนั่นแหละ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนูบนี่มันมารัด แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอทดลองใช้ท่าหนึ่งปั๊บเอ้ยท่าสอง ถ้าเดี๋ยวผมถ้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายนะคะถ้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวผมค่อยมาเอานะ หรือถ้าเคาน์เตอร์เอาเลยวะ ก็จะเป็นการเตะอย่างนี้นะแล้วถ้าแบบ ถ้าเตะโดนมันก็จะกลายเป็นการพุ่งกลับหลังด้วยนะเพราะมันเป็นการกดสองครั้งได้นะเดี๋ยวผมขอทำให้มันเลื่อนน้อยๆก่อนแล้วกันท่าอันนี้คือท่าสีนะทุกคน อันนี้คือท่าสีนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าท่าตีมันมาตอนไหนนะไอซุยริวเนี่ย
เออขอให้โชคดี
ไอซุยริวท่าตีมาเร็วมากประมาณนี้นะทุกคนถ้าเตะได้มันก็จะสามารถกดท่าสองอีกทีได้นะ
ฉันต้องตามรถเฮ้ย
รอได้ใช่ไหมแกคิดว่าแกเป็นใครวะ
อันนี้ก็ถ้าเขาท่าไอ้นี่นะ finish ถ้า finish ของอันสี่นะก็ไม่มีอะไรนะ finish ของสี่ ก็เดี๋ยวไปเอา ulti เลยด้วยกันนะ
โอ้ย แฟนเก่า
ทุกคนตอนนี้ผมใกล้ได้ ulti แล้วนะ
มีแผนเข้าไปยังไง
เดี๋ยวผมจะพยายามเตะให้ได้แล้วพอ มันก็พุ่งอย่างนี้ได้นะ พอท่าสองได้อะมันก็จะพุ่งแบบนั้นนะ ตอนนี้ผมจะใช้ท่า finish ท่าหนึ่งนะแล้วเลย
ตามสบาย
อยากเลยจะถ่ายนะ ซึ่งท่า finish ท่าหนึ่งเป็นท่าที่
ทุกหน่วยฟัง
ง่ายมากเลยนะเพราะแบบมันแค่แบบ
อย่าไล่ตามรถขนนักโทษถอนกำลัง
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
นะครับเกิดอะไรขึ้นปล่อยให้รถผ่านนั่นเป็นคำสั่งรับทราบ
มันหงิดนะเว้ยเฮีย ขอโทษนะครับที่มีคำหยาบ
ตรงนั้นมีจุดตรวจ
เอาไอ้นี่ก็ได้ฟาร์มจากไอ้นี่ก็ได้ ปังโอเคเรียบร้อยได้ละ มาทุกคนผมเปิด ulti ละ
นายจะทำอะไร บ้าไปแล้วเหรอไว้ใจฉันเถอะพวก
ได้ท่าใหม่แล้ว มา ท่าแรกนะ โอ้โห ท่าสาม ไปท่าสอง
โถ่เว้ย
โอ้โห โคตรเท่ ท่าสามนะ อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยพวงมาลัยเดี้ยงแล้ว เฮ้ยเบรกก็เดี้ยง
โอ้ท่าสามผม
ตายแล้วนี่ตายเราเดี้ยงแล้ว
มันเกรียนชิบหาย ไป
เฮ้ยเวรเอ้ย
ไอ้นี่อีกแล้ว
ทำสัญญาเก่างั้นเหรอ เออ
โอ้ยแล้วผมจะได้รีวิวท่าสามไหมเนี่ย
บ้าปะเนี่ย
ทุกคนมันมีคนมายุ่งกับผมอ่ะผมเลยจัดเต็มๆให้มันเลย
บอกน้องเลยฉันได้เกียรติตำรวจผูกขาดเป็นยุ่ง ไม่เอาหน้านายทิ้งฉันไว้ไม่ได้ช่วยฉันออกไปแล้วจะให้ฉันทำไงเปิดคู่มือตำรวจดูหัวข้อคนมันซวย เออตลกตายห่า
เออเยี่ยมออกไปสักที
ไอ้ฝรั่งเศสกาก อะไร เวนนี่รถนายสินะเบรกมันเสียนะช่วยฉันออกไปก่อนแล้วค่อยคุยกัน
อย่าบอกนะมันปล่อย ฮะ เราสามารถเป็นบอสปูได้
ติดอีก เอามาเลย ไอ้พวกลูกสมุนล่ะ
แบดไอเดีย
ช่วยลูกพี่หน่อย
เอ้ยแบดไอเดียเป็นทีวีแมน
ต่อยด้วย จะมาแขวนคอใคร
แกปล่อยให้ลูกน้องฉันตายได้ไง
ตีหน้าแกนะ นี่ไง
เออผมยังไม่ได้ให้ทุกคนดูท่า finish ของท่าหนึ่งเลย ท่าหนึ่งโดนลาดง่ายนะ เพราะมันไม่ได้ล็อกเลยอันนี้นะ ก็คือขี่เล่นเลยนะท่าหนึ่งอะ ซึ่งท่าหนึ่งก็เป็นท่าที่แบบใช้เริ่มต้นง่ายนะแต่ บางทีผมก็ไม่ใช้นะเพราะแบบน่าเบื่อเริ่มต้นได้ต่อยกันเลย
เขาเข้าไปแล้ว
โอเลียเก่งจริง แต่เขาจะหาอุปกรณ์เจอภายใน3 ชั่วโมงไหม ถ้าพวกเขายังอยู่รอดด้วยดับเพลิงส่งรถเข้าไปช่วยไม่ได้เขาจะโดนยิงบ้านป่า
ปัง ตูมตาย
นั่นแหละ ร้านแล้วต้องแบบนั้น
ไม่เอาหน้า นี่
เออ yes นั่นแหละ
ผมยังไม่ได้รีวิวท่าสามเลย
เดี๋ยวตายแล้ว ดูแกสิเฮ้ยนี่เก็บเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
ตายแล้ว
อะไรเนี่ยทำไมท่าหนึ่งมันลาดกันเยอะจังวะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนได้อันติเลยเลยกันนะ
ว่าไงจ๊ะแม่เสือแซ่บเวอร์เธอกับไอ้หมอนั่น
ทุกคน
คล้ายกันชะมัดเลย
ผมได้ละ
เห็นแล้วว่าทำไมคบกันได้
แยกทางกันแล้ว
ไม่ต้องห่วงเราคนสวยเดี๋ยวพระเอกก็มาช่วยแล้ว
ทุกคนผม
อ๋อยังไม่รู้ข่าวสินะ ดีโน่แหกคุก เขาจะต้องแจ้งมัน
และถ้าฉันเป็นนายคงไม่อยากอยู่แบบนี้
เออ นั่นแหละ
เรเมนเราคุมดาดฟ้าหมดแล้วถ้าลูกพี่จะออกไป
เออนั่นแหละ เออ
คุณทนาย
ต่อย
ถ้ามีธุระต้องไปจัดการ
ปังปิวโอ้โหโคตรเท่
ต้องไปเคลียร์ปัญหาอะไรนิดหน่อยแต่ตอนฉันไปจะให้เรซ่าอยู่เป็นเพื่อนเธอ
มือออกไป เฮ้ยบ้านะ โอ้ย นี่จะโดนหัวไม่ตายเหรือเนี่ยโอ้
ไปได้
โห
ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับการถ่ายซุยริวนะที่ผม ก็เพิ่งรู้ว่ามัน มี ท่าไอ้นี่นะ มีท่าใหม่นะ
เหวยเลย
ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสำหรับ
รู้ได้ไงว่าฉันเป็นตำรวจ ก็นายดูเหมือนตำรวจ
เจ้าพ่อขามังกรนะ
นายไม่ใช่คนที่นี่ หาฉันเจอได้ไง
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ที่ดักฟังในกระเป๋าแก